สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ GRACEZAZA กันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เกรซซื้อของกินมาใหม่ของพี่โอป้า and อาจุมา มาค่ะ อย่างแรกก็คือ
ก็ถือว่าโอเคนะครับไม่ได้กว้างมากนะครับ
อันนี้นะคะ
รสอะไรคะ
เป็นรส
เบรกก็ถือว่าดีนะครับ ก็ไม่ได้ว่าแข็งมากนะฮะก็
ดูสิคุณแม่ดูสิคะ ชาไต้หวัน
รสชาไต้หวันนะคะ
มันจะเป็นผงๆเหรอคะ
ใช่ค่ะ เราจะต้องใส่น้ำเอาเองนะคะ เป็น น้ำหรือน้ำอย่างอื่นก็ได้นะคะ น้ำเปล่าหรือว่านมหรืออะไรพวกนี้ก็ได้ค่ะ เป็นน้ำเย็นหรือว่าน้ำอุ่นก็ได้นะ
มีกี่รสคะ
มีสองรสค่ะ
อันนี้รสอะไรคะ
อันนี้จะเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ เป็นรสโกโก้ค่ะ
แล้วรสอะไรอีกคะ
มีแค่สองรสนะคะ ต่อไปก็เป็นอีกอย่างหนึ่งค่ะ
ขับง่ายฮะเหมือนขับรถกอล์ฟเลยนะครับ ขับรถกอล์ฟ
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนี้ ก็จะเป็น อะไรนะ
คุกกี้แอนด์ครีม
อันนี้ อันนั้น
อืม
อันนี้อะไรนะ
เป็นเหมือนกันเป็น shake shake เหมือนกัน
อันนี้ก็จะเป็นเค้กเหมือนกันของพี่โอป้าแอนอาจูมาเหมือนกันนะคะ พี่โอป้ากับอาจูมา
อืมอืม
เอาไว้กินตอนเช้าได้ด้วย
เป็นซีเรียลใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นรส cookie and cream นะคะ ต่อไป อู้แรง อันนี้เติมน้ำไปแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ เอาเติมน้ำให้เรียบร้อยแล้วเราก็ เขย่าเขย่า shake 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 อันนี้รสอะไรคะ
อันนี้เป็นรส
ความนิ่งก็
ช็อกโกโกโก้
ช็อก
504ก็จะนิ่ง
โก้นะคะเป็นโกโก้กันกับอันที่วางไปตอนแรกนะ
ค่ะ
เรามาดูกัน
พอเติมน้ำแล้วเราก็เขย่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เหมือนกันเลย เติมน้ำอุณหภูมิไหนก็ได้นะคะ
อืมค่ะอ่ะ
แล้วก็น้ำอะไรก็ได้เหมือนกัน ไม่
อืม
นมหรือว่าน้ำเปล่าก็ได้
ค่ะ เติมแล้วไงต่อคะ
เติมแล้วเราก็ตั้ง
shake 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 แล้วไงต่อ shake เสร็จแล้วแล้วไงต่อคะเราก็จะมาเปิดใช่ไหม
เปิดฝาแล้วก็ดื่ม
ไหนอะคะเปิดฝาให้ดูหน่อยค่ะ
จะเปิดได้ไหม
อืม แล้วมาดื่มดูซิรสชาติเป็นยังไงคะ
มีกลิ่นโกโก้
อืม
ด้วย
อืม
คนขับนั่งสบายกว่านะครับ ก็คนนั่งหลังนะครับ ก็กว้างกว่านะฮะนั่งสบายกว่านะครับ การทรงตัวดีกว่าแน่นอนเพราะว่าฐานล้อเขากว้าง
เป็นไงคะ รสชาติเป็นไงบ้างคะ
นะครับ
รสชาติ
อืม
จืดนิดหนึ่ง
อืม
แล้วก็หวานหวานค่ะ
อืม
รสโกโก้ไง
อืม เป็นรสโกโก้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
สมมติเก็บไว้กินต่อ
แล้วหาซื้อได้ที่ไหนคะ
ขับดีกว่า
ที่ Shopee นะคะ
อืม
การทรงตัวดีกว่า เพราะว่าตัวฐานล้อเขากว้างนะครับ
จบยังคะ
โอเค
จบแล้วค่ะ
ในส่วนของ
อืม โอเค อ่ะ
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe
ของเรื่องราคา
ให้เกซาซ่าด้วยนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
เท่าไหร่ลูกค้าลอง
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เกด้วยนะคะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ